สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ นี่เพจปืนยิงปลานะครับ ตอนนี้ลายดิจิตอลนะครับ สองสีนะครับ มีแดงดำกับดำเทานะครับ งาน นี่ครับเรียวๆนะครับ จับถนัดมือครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ยางสามเส้นครับ ไกมีเซฟนะครับ นี่ครับสีดำครับ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ เงี่ยงพับนะครับ ครับฝากผลงานหน่อยนะครับ สนใจนะครับ add ID Line นะครับ 0808480081 นะครับ งานเรียวๆนะครับ ไกนิ่มนะครับ